ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหางดงตำรวจภูธรเชียงใหม่ มอบใบประกาศ ในพิธีปิดโครงการศึกษาเพื่อต่อต้าน การใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน วันที่ 5 กันยายน 2567 เวลา 13 น. ถึงเวลา 14 น. โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวิกวินเสริมศรีธนชัยผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรหางดงพันตำรวจโทณัฐวัฒน์บุญมารองผู้กำกับป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทสุภทัศน์กิติวรยศสารวัตรจราจรมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกถนอมศักดิ์ชาญเชี่ยวรองสารวัตรสภ.หางดงร่วมมอบใบประกาศในพิธีปิดโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนแดกประจำปี 2567 สถานที่โรงเรียนบ้านท้าวบุญเยืองตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้กำกับสภ.หล่มขอดจัดเมนูมื้อเที่ยงสัปดาห์นี้ก๋วยเตี๋ยวหมูสับบอลูกชิ้นเลี้ยงตำรวจ วันนี้ 4 กันยายน 2567 เวลา 12:05 น.อำนวยการโดยพันตำรวจเอกสุภชัยจันทราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มขอดอำเภอพร้าวตำรวจภูธรเชียงใหม่จัดโครงการสวัสดิการอาหารกลางวันทุกวันพุธของสัปดาห์เมนูมื้อเที่ยงสัปดาห์นี้ก๋วยเตี๋ยวหมูสับลูกชิ้นโดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดลูกจ้างร่วมรับประทานอาหารเที่ยงโดยพร้อมเพรียงณโรงอาหารสภ.หล่มขอดเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและเสริมสร้างความสามัคคีในหน่วยงานต่อไปสถานีตำรวจภูธรหล่มขอดขอขอบคุณผู้มีอุปการะร่วมสนับสนุนกิจกรรมตำรวจเชียงรายร่วมระลึกถึงวีรกรรมผู้เสียสละค่ายเม็งรายมหาราชวันระลึกผู้เสียสละวันที่ 5 กันยายน 2567 พลตำรวจตรีมานพเสนากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพิธีระลึกถึงวีรกรรมผู้เสียสละในวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน 2565 ณ ลานผู้กล้าอนุสาวรีย์ผู้เสียสละค่ายเม็งรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ผู้การตำรวจน่านติดตามโครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด วันที่ 5 กันยายน 2567 พลตำรวจตรีดเรศ กัลยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรุ่งศักดิ์แสงเสียงฟ้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พันตำรวจเอกสิทธิโชคลือโลกผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเวียงสา ข้าราชตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจติดตาม และให้คำแนะนำโครงการชุมชนบำบัดยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยมีพลตำรวจตรีภูวดิตชนะคตพัฒน์หัวหน้าคณะตรวจเป็นประธานณศูนย์ปฏิบัติการบ้านชัยสถานตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน